สนับสนุนให้ผลไม้ของระยองได้มีผู้บริโภคเข้าถึงได้อย่างได้อย่างทั่วถึง แล้วก็พ่อค้าแม่ค้ารวมถึงเกษตรนะคะ เพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์ท่านที่มาจับจ่ายใช้สอยเรียกมานะคะ รีบมารุมนะคะ ตรงนี้ที่ที่ตลาดนะคะสี่แยก เกาะกลอยนะคะอำเภอเมืองนะคะ search เน็ตได้เลยนะคะสี่แยกเกาะกลอยอำเภอเมืองนะคะแต่ว่าวันนี้ทุเรียนราคาดีงามมากเลยนะคะ ทุเรียนวันนี้สวยๆเนี่ย สวยๆยกเข่งโลแค่หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ โลแค่หนึ่งร้อยสิบบาท มังคุดยกเข่งนะคะ โลละสิบห้าบาทเท่านั้น หาไม่ได้แล้วรีบมานะคะ นอกนี้นอกจากนี้ยังมีลำกองมีเอ่อกระท้อนนะคะ แล้วก็เงาะนะคะ รีบมานะคะ แล้วก็ฝากให้กำลังใจ ชาวสวน จังหวัดระยองทุกคนนะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ฝากความห่วงใยให้เกษตรกรทุกท่านนะคะ แล้วก็ ส่วนราชการพร้อมที่จะเป็นตัวประสาน พร้อมที่จะเป็นหน่วยที่จะสนับสนุนให้พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะชาวสวนระยอง ซึ่งเป็นคน พื้นฐานของลักยะร้อยสี่สิบแต่วันนี้มีโปรนะคะ ถ้ามาซื้อจนช่วงเนี้ย ได้ยกเข่งแค่โลละร้อยสิบบาท
โอ้โหขายเก่ง
ร้อยสิบบาทเท่านั้นนะคะร้อยสิบบาทเท่านั้น ส่วนมังคุดท่านเชื่อไหมถ้าท่านไปซื้อตามตลาดเนี่ย ท่านอย่างน้อยท่านต้องจ่ายโลละยี่สิบห้าบาท แต่ถ้ามาตลาดเกาะกอย ท่านยกเข่งไปโลละแค่สิบห้าบาท
ถูกมาก
เชิญชวนนะคะ ท่านยังไม่มารีบมานะคะพ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดก็ด้วยค่ะ จะมีขายทุกวันนะคะ ในช่วงเช้า แต่รีบมาหน่อยนะคะ ยันประมาณเที่ยงอาจจะหมดก็ได้ ต้องรีบมาตั้งแต่ช่วงสายๆช่วงเช้านะคะ มารีบมาอุดหนุน แล้วก็ชาวสวนของเราแต่ละคนใจดีเห็นไหมคะ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสใจดีทุกคนเลยนี่นี่นี่คนนี้คนนี้นะคะนี่ก็
ชาวสวนมาเองนะฮะ
ใช่เป็นประธานตรงตลาดนี่ทำให้มีการจัดการตรงนี้ ต้องขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากฝากให้กำลังใจพี่น้องชาวสวนจังหวัดระยองด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ต่อไปตำแหน่งอื่น นะครับ ขณะนี้นะครับ
สี่สี่ร้อยห้าสี่ร้อย
เนื้อยังแน่นอยู่มาสองสามวันสองสามวัน
เราว่านายกว่างั้น
จริงๆเพราะเสียงมันยังแน่นอยู่ไม่โป๊ะเท่าไหร่นะ
นี่เราผู้ว่าแปลงร่างเป็นแม่ค้าทุเรียนแล้วเพาะเองเลย
ไปไปไปติดต้นลองกองด้วยนะ
ไปไปเรียนมาจากไหนครับไปเรียนมาจากไหนครับการเพาะทุเรียน
เอ่อไปเรียนรู้มาจากการไปเยี่ยมชาวสวน
อ่า
เรียนรู้โดยการโดยการเข้าเข้าถึงไปหาสวนมานั้นไปที่สวนมา
อืม
ไปปีนต้นลองกองเข้ามา
อ๋อ
รู้ได้ไงครับว่าลูกยังไม่สุกต้อง
เอ่อมันดูหลายอย่างนะคะ
กลาง
ดูหลายอย่าง ถ้าบางคนดูไม่เป็นเนี่ย เรารู้เรียนรู้จากชาวสวนอย่างหนึ่งว่าทุเรียนแก่ไม่แก่นะเราแกว่งอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามันแน่นเนี่ยแสดงว่าทุเรียนเนี่ย แก่แก่จัด
อืม
ไอ้ไอ้ก้านมันจะเหนียว แต่ถ้ามันยกไปยกมาเนี่ยแสดงว่าทุเรียนยังไม่ไม่แก่เท่าไหร่
อืม
ทุเรียนอ่อน
อืม
อันนี้ได้ได้ได้ทิกมาจากชาวสวนเองค่ะนะคะ
โอ้โห
แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่ว่าดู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 ที่ว่าสุกไม่สุกดูเสียงมันแน่นหรือมัน
ก้อนเคาะ
อันไหนลูกสุกกับลูกลูกไม่สุกมันจะต่างกัน
หลวม ดังโครก
เอาสุกมาก สุกกันกับเราอะเอาแบบสุกกัน อ่านี่อันอันนี้อันนี้อันเนี้ยเสียงมันจะหลวมนี่ อันนี้ฟังเสียงนี้นะกับเสียง เห็นไหม
เออ
ต่างไหม
เออ
ต่างกันเห็นไหม
โอ้
มันต่างกันมันต่างกัน
แสดงว่ารู้จริงนะรองผู้ว่ารู้จริง
มันต่างกัน ก็ฝากอุดหนุนนะคะ อุดหนุนดีๆชาวสวนหาไม่ได้อีกแล้ว ที่นี่ถูกกว่าจังหวัดอื่นเพราะจังหวัดอื่นเราไม่รู้ราคาเท่าไหร่ อันนี้สองวัน
ถ่ายรูปหน่อย
อันนี้สองวันสองวัน
สองวันครับ
อ่า
อ่าโอ้โห
ได้เหรอ นี่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด
เดี๋ยวผมจะเอามังคุดไปรอนายที่ห้องประชุมก่อน
เอาเหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยว
อืม เออลูกสวยมากลูกใหญ่
ลดไปห้าบาท
เราขายตรงนี้มากี่ปีแล้วครับ ที่ตรงนี้ที่ที่เกษตรกรใช้ขาย
ตรงนี้เริ่ม สามปีครับ
ครับ
มาเริ่มตั้งตลาดออกจากตาตั้งแต่พศสองร้อยสี่สิบหก
อืม
ตรงนี้รวมได้ยี่สิบเอ็ดปี ยังไม่มีที่ขายที่แน่นอนที่
อืม
ที่มั่นคงเลยครับนี่ทางกลุ่มพยายามที่จะหาที่เป็นตลาดกลางแห่งทีนี้ก็ยังไม่ได้รับผลสำเร็จได้รับการได้รับการสนับสนุนจากทางราชการ แล้วจะทำเรื่องไปอีกว่ามีความเห็นอกเห็นใจมาตรงนี้เท่าทางหลวงแผ่นดินเขายึดคืนเขาสั่ง ทางแล้วตรงนี้จะไปไหนกันคิดว่าลำบากแน่เพราะไม่มีที่ขาย
อืม
ตรงนี้ตลาดเริ่มดีแล้วคนติดและคนเริ่มมาขายหลายตำบล มาขายนี่ประมาณเก้าตำบล ต่างจังหวัดก็มาขาย
อืม
ที่นี่แสดงว่าของกระจายผลผลิตตรงนี้ดีและของมีคุณภาพของเกษตรกรเนี่ยเน้นคุณภาพเป็นหลักครับ แล้วตรงนี้ห่วงอยู่อย่างคือว่าสถานที่ทำ ต่อไปไม่ได้ตรงนี้ชาวสวนจะไปขายที่ไหนขอความกรุณาจากจังหวัดหรือส่วนราชการต่างๆที่เห็นความจำเป็นตรงนี้ช่วยสนับสนุนด้วยที่หาที่ให้สักแปลงฮะมีที่อยู่แปลงฮะมีอยู่เก้ารายตรงเนี้ยถ้ามีโอกาสที่จะติดต่อไปเป็นตลาดกลางได้ครับสำหรับผมที่ฐานะเป็นเกษตรกรนะขอขอบคุณทางราชการด้วยครับ
อืม โอ